สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยก็อยู่ที่บ้านน้องอ้นเด้อค่ะ ยังรอบ พอพามอยู่ค่ะกำลังรอพอพามสีมาทำพิธีเด้อค่ะ อีกจักหน่อยพอพามก็คงสีเริ่มพิธีแล้วเนาะค่ะ อีก สักครู่เด้อค่ะ เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมกันค่ะว่า ลุ้นไปพร้อมกันว่าน้องอ้นสิจุดธูปได้ตัวใดเนาะค่ะ
ก่อนน้องอ้น
สองโมงเช้าครับ
ครับพิธีสิเริ่มสองโมงเช้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็รอติดตามไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ เมื่อนี้ก็สิได้อาจจะมีที่เด็ดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับน้องอ้นบอกว่าสิมี ที่เด็ดฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนก็ติดตามสอพระโชคกับนวล พารวยไว้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็คือเครื่องเซ่นไหว้เครื่องบวงสรวงครับของน้องอ้นครับ ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศก่อนที่จะทำพิธีครับอันนั้นคือนางรำครับ สองนางที่อยู่ข้างหลังนะครับเด้อพี่น้องครับ
ผ้าปิดปากออกแน่ถ่ายรูปน่ะ
ตอนนี้พ่อพามกับท่านได้มาครับพี่น้องครับรออยู่ครับรอสักพักหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ นางรำก็มาแล้วพี่น้องก็มาแล้วก็บ่หลายแล้วครับบ่หลายผู้หลายคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเนาะ สวัสดีครับน้องอ้นสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับผม
เป็นจังไดโชคดีหลายปานใดเนาะที่ผ่านมางวดเบิ่งหนึ่งหั่น
งวดเบิ่งหนึ่งถูกหลายอยู่ครับ
ครับถูกหลายอยู่ติรวมแล้วเป็นจักงวดแล้วนี่ที่เฮาถูกมานี่ครับ
สี่งวดครับ
อืมสี่งวด งวดนี้เป็นงวดที่ห้าเด้เนาะ
ครับ งวดนี้งวดที่ห้า
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดพิธีแก้บนบ่นี่หรือพิธีครับ
แก้บนครับเพราะว่าบนศาลตายายไว้ แล้วก็บวงสรวงเพิ่นอีกรอบหนึ่ง
โอ้บนศาลตายายไว้ติ
ครับ
ที่เฮาโชคดีก็ย้อนเพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ มื้อนี้ผู้ที่ผู้ใดเพิ่นสิมาทำพิธีมาพาทำพิธีมื้อนี้
ก็เลย อาจารย์เปี๊ยกครับ อาจารย์เปี๊ยกอยู่ในอุดร
ครับ
เพิ่นเป็นหมอพราหมณ์หมอนี่ล่ะ คนที่รู้จักกันก็เลยเชิญเพิ่นมาทำพิธีให้
ครับ
ให้เพิ่นมาถามชื่อถามอันนี้ศาลตายายว่าชื่ออิหยังสิได้เอิ้นชื่อเพิ่นถูก
อ๋อ โอ้อันนี้บ่ทันได้ตั้งชื่อเพิ่นบ่
บ่ทันได้ตั้ง บ่ทันได้มีชื่อ
ก็เลยเอิ้นเป็นศาลตายายไปก่อน
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นมาสื่อให้ว่าเพิ่นชื่ออิหยังแท้แท้
อ๋อครับเราสิได้รู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดติเราจั่งสิ
ครับผม สิได้เอิ้นชื่อเพิ่นถูก
ครับ
เพราะตอนนี้ยังเอิ้นเพิ่นศาลตายายอยู่ แต่เพิ่นมีชื่ออยู่ เพิ่นบอกว่า เอ่อ มื้อ มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิบอกว่าชื่ออิหยัง
โอ้พอพอพอพราหมณ์มาปุ๊บนี่เราสิได้ชื่อเพิ่นทันทีเนาะ
ครับ เพิ่นสื่อกันแล้ว
อืมเพิ่นสื่อกันแล้วอ๋อครับ
เพิ่นสื่อกันแล้วว่าเพิ่นอยู่นี่ร้อยปี ร้อยกว่าปีแล้ว
อ๋อ
อยู่หม้องนี้ร้อยกว่าปีแล้ว
อยู่หม้องนี้เลยแม่นบ่
ครับ อยู่หม้องนี้ร้อยกว่าปีแล้ว แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้
เพิ่น
ยอมบอกชื่อ
อ๋อครับ
ก็คือหมอพราหมณ์มาก่อน
ก็ต้องรอพราหมณ์เพิ่นเนาะครับพี่น้องก็รอพราหมณ์เด้อครับเด้อพี่น้องครับตอนนี้ก็เราก็ยังบ่ทันรู้ว่าศาลตายายเพิ่นนี่มีแต่ศาลครับแต่บ่ทันได้ตั้งชื่อแต่ว่าเพิ่นไปสื่อกับอ่าผู้เพิ่นมีสัมผัสได้แล้วว่าเพิ่นมาอยู่นี่เป็นร้อยปีแล้วว่าซั่น
ครับ
ตามน้องอ้นเว้าเนาะครับเนาะงวดนี้เราบ่มีบ่มีเลขฝันเลขหยังเนาะงวดนี้เนาะ
ยังบ่มีเลขฝันเลยครับ
มีแต่มีแต่เลขธูปเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วที่มันได้ก็เลขธูปเดะเนาะ
เลขธูปครับ
แล้วก็สามงวดก่อนๆพู้นก็ได้เลขธูปบ่หรือเลขฝัน
เลขฝัน
อ๋อได้เลขฝัน
ครับ ฝันสอง ฝันสองงวดแล้วก็มาเลขธูป งวดเมื่อกี้นี่เข้าเลขธูป
ครับงวดเบิ่งหนึ่งหั้นมันสี่เจ็ดสองเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดสองก็ออกเต็มๆครับมื้อนี้พี่น้องผู้ที่รออยู่ทางบ้านหรือ
สี่เจ็ด
เอฟ ซี ทุกคนครับอยู่ทั่วโลกที่รอฟังจากน้องอ้นมื้อนี้ก็คือสิได้เห็นแล้วล่ะครับว่าน้องอ้นสิได้ตัวใดครับมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนอยู่ครับน้องอ้นมีหยังสิฝากไปหาพี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับเพราะว่าพี่น้องว่าโอ้น้องอ้นโชคดีหลายอยากมีโชคมีลาภกับน้องอ้นเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็ติดตามในคลิปแล้วกันนะครับผม
ครับนี่แหละครับพี่น้องน้องอ้นก็สิฝากอิหยังล่ะเพิ่นว่าโชคลาภทั้งหมดทั้งมวลล่ะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับสำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวก็รอสักพักเนาะครับเนาะรอไปเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
แสดงว่างวดเมื่อกี้ถูกหลาย
นี่เด้อค่ะ น้องอ้นกำลังจัดทำพิธีรอพ่อพราหมณ์อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกสักครู่กับพ่อพราหมณ์ก็สิมาเริ่มพิธีแล้วค่ะ
ได้เครื่องนึงเอาโลด
นี่คือศาลปู่ย่าอยู่บ้านน้องอ้นเด้อค่ะ มื้อนี้น้องอ้นสิมีการบวงสรวงศาลปู่ย่าค่ะ บางทีน้องอ้นอาจสิเปลี่ยนชื่อศาลบ่หรือจั่งใดเดี๋ยวมาตามไปนำกันค่ะ
เราก็จะกินน้ำแดงเบาหวานลดเอากูน้ำตาลลด
กาแฟไปสองไปแก้วใหญ่แล้ว พอมันแห้ง คือความดันขึ้นนอนกับอะไรแน่นเลย
ราชาเจ้าของปู่ของปู่ศรีสุโธนาคราช ผมแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีแม่เจ้าจามเทวีแม่สยามณสถานที่นี้บัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำพิธีอัญเชิญสายใหญ่สักการะบูชาพระโพธิ์พระตาตาเศรษฐีคุณยายเศรษฐีอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขอองค์ปู่ย่าจงเป็นสิริอำนวยพรขอบารมีองค์พ่อปู่นาคาองค์ปู่ศรีสุโธนาคราชจงมาเป็นสิริอำนวยพรให้พิธีกรรมวันวันนี้ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนามีวิธีแก้บน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ขอองค์ปู่ย่าจงรับรู้รับทราบพิธีกรรมในวันนี้ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองไม่เจ็บไม่จนจะไปมาถึงพอแม่พานมีมีชัยชนะในหมู่มารในศัตรูทั้งหลายด้วยเถิดสิทธิกายะชัยนะคาเทวีชัยนะคาเทวี เอ้ย
เปิดก่อนครับด้านล่างครับไม่
ตัวนี้บอก
ครับผม เจ็บปะครับ
ฮะ
อีแพทบอก
ไม่ได้มา
อีแพทเหรออีแพทมันบอก
บอกเขาเขาเขามาแก้ยังล่ะ
ก็นี่ไงมัน ที่หานี่นะ
พ่อพราหมณ์กำลังเตรียมพิธีอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาพนมมือขึ้นแล้วตั้งนะโมสามจบนะครับ ดัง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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะครับ กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองครับชื่อนามสกุล
นายสรศักดิ์แสงอุทร
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ที่อยู่ในสถาน
เจ้าที่ดั้งเจ้าที่เดิม เจ้าที่เก่าเจ้าที่ใหม่ ปู่ย่าตาทวด ปู่ย่าตายาย พระภูมิเจ้าที่ พระชัยมงคล บรรพบุรุษทั้งหลาย ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้เคยบนบานศาลกล่าวสิ่งใดไว้ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้นำสิ่งของ ตามที่ได้บนบานไว้ มาแก้บน ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้ว ขอให้สินบาท สินบน ที่ข้าพเจ้าได้เคยบนบานศาลกล่าวไว้ ให้ขาดจากกัน นับตั้งแต่บัดนี้ นาทีนี้ วินาทีนี้ ด้วยเถิด เมื่อท่านทั้งหลาย องค์ปู่ ปู่โสม ปู่ชีปะขาว ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ รับเครื่องสักการะสังเวย เครื่องแก้บน ที่ข้าพเจ้านำมาแล้ว ขอได้โปรด อโหสิกรรม และประทานพร ให้พวกข้าพเจ้า นับแต่นี้ต่อไป มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง ไม่เจ็บไม่จน มีชัยชนะ เหนือหมู่มาร และศัตรูทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ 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 อ้าว ปักธูปเลยครับ
นี่เด้อค่ะพี่น้อง คือเลขธูปน้องอ้นจุดได้ออกมาแล้วเป็นหกหนึ่งสองนี่แหละค่ะ คือการทำพิธีแก้บนขอโชคขอลาภของน้องอ้นก็สิ้นสุดไปแล้วเนาะค่ะ มาจุดธูปน้องอ้นมาจุดธูปก็ได้หกหนึ่งสองเด้อค่ะหกหนึ่งสองบ้านเลขที่หนึ่งสองสองแต่เลขขันน้ำมนต์น่ะเด่นอยู่ที่สองเด้อค่ะ เลขสองนี่เด่นเลยค่ะ ว่าตรงกันกับบ้านเลขที่น้องเนาะค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งสองสองเลขธูปกับหกหนึ่งสองเด้อค่ะ พี่น้อง นี่แหละคือตามต่อน้องให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม คันมักคันชอบก็เอาไปลงทุนเบิงหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อค่ะ การลงทุนคือความเสี่ยงเด้อค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ใช้สติในการซื้อเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้ก่อน ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อทางช่องสิได้ข่าวสารดีๆ คลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชม สำหรับขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ